วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นระดับเทศบาล ทั่วประเทศ ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง หลังจากที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งมานานกว่า หก ปี หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาและผู้บริหารเทศบาล ซึ่งเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ก่อนวันเลือกตั้ง ประชาชนต้องตรวจสอบคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้าม ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ดังต่อไปนี้ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง มีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ในวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง มาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สี่ คุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำหนดไว้ ลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง หนึ่ง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช สอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ สาม ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่ง ที่ชอบด้วยกฎหมาย สี่ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กำหนดไว้ สุดท้ายนี้ขอให้ประชาชนรวมถึงข้าราชการทุกหมู่เหล่า ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างสุจริตครับ ขอได้รับความขอบคุณจากคัมภีร์มาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ